อยากจะกินเค้กนิ่มๆให้ฟินลิ้น กินพิซซ่าชีสเยิ้มๆให้หนำใจ กินแซลมอนอบหอมๆชวนน้ำลายไหล หรือจะกินไก่หมุนร้อนๆทั้งตัว ให้อิ่มไปเลยทั้งวัน อยากกินอะไร อยากทำเมนูไหนก็ทำได้ เพราะเมนูจากเตาอบทำได้ง่ายกว่าที่คิด สนุกกับการเข้าครัวที่บ้านคุณ แค่มี KIMOCHI เตาอบไฟฟ้า สามสิบ ลิตร รุ่น เจ เค สามสิบ เอ อาร์ เอ็ม แอล ที่มีดวงไฟส่องสว่างให้คุณเห็นอาหารด้านในขณะอบอยู่ พร้อมจัดอุปกรณ์มาให้ครบชุดไม่ว่าจะเป็นก้านหมุนสำหรับย่าง ถาดอบ ตะแกรงอบรวมถึงตัวจับถาด และด้ามจับก้านหมุน จะทำขนมก็ดี ทำอาหารก็โดน ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน เริ่มด้วยการเลือกฟังก์ชันที่คุณต้องการ เลือกความร้อนที่กำหนดเองได้ เลือกปรับอุณหภูมิที่ใช้ได้ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส และตั้งระยะเวลาการอบได้สูงสุดถึง หกสิบ นาที ส่วนตัวฝาหน้าก็ผลิตจากกระจกเทมเปอร์กลาส ให้คุณ cooking อย่างสบายใจกับสินค้าที่ผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม พร้อมการรับประกัน สาม ปี มาเป็นเจ้าของ KIMOCHI เตาอบไฟฟ้า สามสิบ ลิตร รุ่น เจ เค สามสิบ เอ อาร์ เอ็ม แอล จำนวน หนึ่ง เครื่อง มาพร้อมถาดอบอาหาร ตะแกรงเตาอบก้านหมุนสำหรับย่าง ที่จับถาด และด้ามจับก้านหมุน ฟรี รับเพิ่มไปอีกกับเซตอุปกรณ์ครัวทำอาหารจำนวน ห้า ชิ้น และถุงมือซิลิโคนกันร้อนไปเลยอีก สอง ชิ้น รวมทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อยากกิน อยากลอง อยากทำ อยากให้เลือกเตาอบ KIMOCHI โทรหาเรานะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้ง ช็อปสนุก ถูกใจ ได้ชัวร์